สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่สวนของพี่สุทธิการคงเอียดนะครับ แกโทรหาผมเมื่อคืนว่าน้องเล็กขึ้นมาเที่ยวที่สวน วันนี้เรามีกิจกรรมที่สวนกัน เป็นกิจกรรมของชาวสวนนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมพิเศษ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าวันนี้เราจะไปดูอะไรกัน สักครู่เดียว จากถนนหลักรอบเกาะสมุย เราจะแยกไปตามเส้นทางขึ้นภูเขาลิปะใหญ่ ผมนัดกับพี่การไว้ที่ไร่ยายพันธุ์ เพราะว่าเส้นทางที่จะไปสวนพี่การนั้นต้องใช้รถ โฟร์ wheel drive เท่านั้น ระหว่างเดินทางเราจะผ่านไร่ยายพันธุ์และ The Fall and Pool Jungle Bar ซึ่งผมจะแวะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ไปกันเลยครับกับรายการสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ผมหาทางไปไร่ยายพันธุ์ไม่เจอ
ครับ เนี่ยพี่ต้องย้อนกลับไปให้เจอสี่แยก
ครับ
แล้วก็พี่ตรงไปเลย
ครับ
พอตรงตรงไปประมาณสักสองร้อยเมตรก็ถึงไร่ยายพันธุ์ครับ
อ่าโอเค พอดีผมนัดกับพี่การไว้ที่นั่น
ครับ
ครับ
ครับวันนี้พี่การตัดทุเรียนแหละ
ใช่ใช่ครับ
ขึ้นกับพี่ติ่งเมื่อตอนเช้าครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
เรื่องหลงเป็นเรื่องปกติของผม
ครับ ครับใช่ครับ
สวัสดีครับว่าเออพี่พี่อะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อทองครับ
พี่ทองพี่ทองทำอะไรอยู่ข้างบนนี้ครับ
ครับ ผมสวนทุเรียนเหมือนกัน
สวนทุเรียนเมืองการพี่ทองมีอยู่กี่ไร่ฮะเนี่ย
ผมก็ไม่กี่ได้แล้ว
ไม่กี่ไร่ไอ้ย่าเศรษฐีมักจะไม่บอก <laughs> โอเคครับพี่การเอ้ยพี่
แล้วบอกบอกชื่อถามพี่การพี่การรู้จัก
ได้พี่ทองได้ได้พี่ทอง
ครับผม
ขอบพระคุณพี่ทองมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถของ ไร่ยายพันธุ์แล้วนะครับ ไร่ยายพันธุ์เนี่ยเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ นะครับ ประมาณว่าวิวหลักล้านเลย นะครับ ใครมาเที่ยวสมุย แวะมาเยี่ยม แวะมาเที่ยว แวะมานั่งชิลได้นะครับ ปกติถ้าช่วง high season นี้ฝรั่งมากันเต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็พอมีค่ะ แต่ไม่เยอะ
อ่า
ค่ะ
แต่วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อน
ค่ะ อากาศดีมันทุกวันช่วงนี้ ไม่ร้อนนะคะวันนี้
ผม เอ๊ะ ผมขออเมริกาโน่ร้อนสักแก้วดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึกวิวสวยๆก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อะไรครับ
พี่โอครับผม
ผมเล็กครับพี่
ครับ
ครับ
สวัสดีครับยินดีด้วยครับ
เมื่อกี้ผมขึ้นมาจากสวนพี่การ
ครับ
เจอรถ สวนลงไปหลายคันเลย
อ่าครับ
ครับ นักท่องเที่ยวจากที่ไหนพี่
อ่าส่วนมากท่องเที่ยวทั่วทั่ว ทั่วโลกนะ
ครับ
ของผมแบบมีแบบ เอ่ออังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีมีหมดทุกทุกทุกประเทศครับ
ครับ
เกือบเกือบทุกประเทศ
อืม ของพี่มีผูกไว้กับทัวร์ด้วยไหม
ผูกไว้กับทัวร์ไหมอ่าหมายถึงทัวร์ที่เป็นแบบ
มีไหม อ่า อย่างอย่างรถคันดำพวกเนี้ย
อ๋อคันดำนี่คือเป็นรถรับส่งของของทางทางนี่เลยครับเป็นรถรับส่งเหมือนว่า
อ๋อ เป็นรถของพี่เองเลย
เอ่อ ใช่ครับเป็นรถของบริษัทเองแล้วก็รับไปรับแล้วก็มาส่งแล้วก็รับลูกค้าพอเล่นเสร็จก็ไปส่งต่อ
อ๋อ อ๋อครับ
อ๋อครับใช่ครับ
อืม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 แต่ช่วงนี้โลเนาะ แต่ช่วง
ช่วงนี้โลไหมอ่าผมว่าไม่เกินสี่วันนี้ครับ
อ่าฮะ
อ่าตอนนี้ flight บิน flight อะไรเนี่ยเริ่มเสริมแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่ม
เริ่มมาแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นวัน full moon ด้วย
อ่าโอเคโอเค
อ่า full moon ที่เกาะพะงันที่จริงมันต้องจัดเมื่อวาน
ครับ
แต่เมื่อวานเป็นอาสาฬ
ครับ
ส่วนวันนี้เข้าพรรษา
ครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็เป็น วันปกติซึ่ง full moon ที่เกาะพะงันจะเปิดปาร์ตี้พรุ่งนี้
อ่าช่วงนี้มัน full moon และ long weekend ด้วยเนาะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้องเลยครับ
โอเคครับพี่ เดี๋ยวขอให้กิจการรุ่งเรืองไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
โอเคครับเรื่อยๆมันก็
<laughs>
ก็ก็โอเคอยู่ครับ
แล้วเวลาเราไปเนี่ยเราต้องขับนำเขาด้วยไหม
ก็ใช่ครับ
เรา เราต้องขับตามไปดูแลเขาด้วย
ใช่ต้องตามไปดูแลเขาครับ
อ่า โอเค แล้วเวลาเราพาไปเนี่ยเราพาไปไกลไหมน้อง
ไม่ไกลครับแค่แถวๆในเขาเนี่ยครับ
มันมีเส้นทางที่เป็นดินดินให้พวกเราพาให้ลูกค้าไปเล่นอยู่ใช่ไหม
แต่บางทีมันก็จะสลับสลับกับถนนปูนแล้วก็ถนนดิน
อืม
อะไรทำนองนั้นครับ
โอเค now โฆษณาหน่อยแล้วที่นี่ที่ไหน
จังเกิลคอร์สครับ
โอ
อยู่ไร่ยายพันธุ์
โอเค พบกับน้องๆ Jungle Cross ได้นะครับ ที่
ไร่ยายพันธุ์
ไร่ใหญ่พันธุ์ขอบคุณครับ
ผมเขินพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่คุยคุยกัน
ไม่ไม่ผมเกรงใจผมขอโทษพี่ผมไม่เคยออกสื่อแล้วก็หนึ่งสองสำเนียง
พี่ พี่ พี่เป็นโจรมั้ยล่ะเออถ้าพี่ไม่ได้หนีคดีมาก็น่าจะคุยกันได้พี่หนีคดีมาเปล่า
ว่า อันนี้ ไม่มี
<laughs>
ไม่มีพี่ว่าเดี๋ยววันหลังเลยปกติผมไม่เคยถ่ายรูป
ผมชื่อเล็กบางบางชื่ออะไร
เดครับเด
บางเดย์โอเค วันนี้โลกโคตรกลมนะ
ครับ
บางเดย์เป็นคนยะหายะลา
อย่าหาอย่า
ผมปัตตานีมาเจอกันที่สมุย Russia Yeah you will go to waterfall
I not do, I not don't speak English.
No problem bro
Я, я только по-русски говорю.
Yeah I we can talk with hand
Здесь очень красиво. Я поехал на водопад, путешествие.
Okay
Остановился здесь, э, попил сок coconut, очень вкусный. Вот здесь
อืม
сладкий-сладкий прям coconut, как он? Sugar прям, sugar.
Yeah
Во, класс.
Okay
Вкусно.
Nice to meet you
ชื่อเพลงว่าเกาะสมุยไงนะจ๊ะ
Да, спасибо вам.
Bye bye
Пока-пока.
บ่อยครั้งที่ฉันคิดถึงท้องฟ้าทะเลสีคราม
ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึง
อยากถามหัวใจตัวเองทุกครั้งว่าคิดเช่นไรก็ไม่รู้ แต่อยากไป